ต่อยมบ๊วยอ่านหน่อย คอแห้งแล้ว
การดื่มสุราเมรัยอนุโลมเข้าในกาเมสุมิจฉาจารและอกุศลกรรมบถได้ การเสพสุราได้แก่เจตนาที่เป็นเหตุแห่งการดื่มสุรา พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นหนึ่งข้อในศีลห้า และแสดงโทษของการดื่มสุราไว้ในอังคุตตรบาลีว่า แปลความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การดื่มสุราและน้ำเมาต่างๆนั้น เมื่อดื่มอยู่เสมอๆ ดื่มมากขึ้นและดื่มหลายครั้งเข้า ย่อมสามารถนำไปสู่นิรยภูมิ เปติภูมิ และเดรัจฉานภูมิได้
เอาน้ำอ่ะสาธุ
โทษของการดื่มสุราเมรัยอย่างเบาที่สุดนั้น เมื่อมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ด้วยกุศลกรรมอื่นๆแล้ว ผู้นั้นย่อมเป็นคนบ้า แต่การดื่มสุราเมรัยมิได้จัดเข้าเป็นอกุศลกรรมบถ10โดยตรง ข้อนี้มีอธิบายว่าการดื่มสุราเมรัยนั้น ถ้าผู้ดื่มมิได้กระทำทุจริตกรรม ด้วยกายวาจาหรือใจแต่ประการใด แต่ดื่มเพื่อความพอใจสนุกสนานเท่านั้น ก็สงเคราะห์เข้าอยู่ในข้อกาเมสุมิจฉาจารได้ เพราะความพอใจสนุกสนาน ก็เช่นเดียวกันกับความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม โผฏฐัพพารมณ์อันเป็นด้วยกามคุณอารมณ์นั่นเอง ฉะนั้นผู้ดื่มสุราที่ยังมิได้ทำทุจริตกรรมก็จัดเข้าไว้ในข้อกาเมสุมิจฉาจาร แต่ถ้าดื่มสุราเข้าไปจนเกิดความมึนเมาที่เคยละอายก็ไม่ละอาย ที่เคยกลัวแต่ก็กลับกล้า จนสามารถทำทุจริตกรรมต่างๆได้ด้วยอำนาจของสุรานั้น ถ้าผู้ดื่มสุรากระทำทุจริตในข้อใดก็สงเคราะห์เข้าในอกุศลกรรมบถข้อนั้น เช่นดื่มสุราแล้วฆ่าสัตว์ก็สงเคราะห์เข้าในปาณาติบาต ถ้าลักทรัพย์ก็สงเคราะห์เข้าในอทินนาทาน ถ้าพูดปดก็สงเคราะห์เข้าในมุสาวาท ดังนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงมิได้ทรงแสดงไว้โดยเฉพาะที่ในอกุศลกรรมบถ ท่านพระอานันทเถระแสดงเป็นคาถาไว้ในมูลฎีกาว่า การดื่มสุรานี้อนุโลมเข้าในกาเมสุมิจฉาจาร เพราะมีสภาพเหมือนกับกาเมสุมิจฉาจาร และอนุโลมเข้าในอกุศลกรรมบถด้วย เพราะช่วยอุปการะแก่อกุศลกรรมบถให้สำเร็จลง และในปฏิสัมภิทามรรคฎีกา แปลความว่าการดื่มสุราเป็นเหตุแห่งความเมา ความเมานี้เป็นเหตุแห่งการกระทำอกุศลกรรมบถ การดื่มสุราทำให้สำเร็จกิจสองประการคือ ปฏิสนธิชนกิจ ได้แก่กิจที่ทำให้เกิดในนิรยภูมิ หมายความว่า ถ้าผู้ดื่มสุราแล้วกระทำทุจริตกรรมลงไปด้วยอำนาจของการเสพสุรากระตุ้นที่เป็นบุพเจตนาแล้ว บุพเจตนานั้นก็สามารถนำสู่นิรยภูมิได้ แต่ถ้าดื่มสุราแล้วไม่ได้ทำทุจริตอย่างใดก็ไม่นำสู่นิรยภูมิได้ ฉะนั้นจึงเป็นการให้ผลเป็นปฏิสนธิได้ไม่แน่นอน พระพุทธองค์จึงไม่ทรงจัดเอาการดื่มสุราเข้าไว้ในอกุศลกรรมบถ10 กัมมชนกิจ ได้แก่กิจที่ทำให้การกระทำทุจริตสำเร็จลง หมายถึงการดื่มสุราเพื่อกระตุ้นให้ใจกล้า สามารถทำทุจริตกรรมสำเร็จ การดื่มสุราของบุคคลทั้งหลายจำแนกได้เป็น4ประเภท 1. ดื่มสุราที่ผสมอยู่ในยาหรืออาหาร 2. ดื่มสุราอย่างเดียวโดยคิดให้เป็นยา 3. ดื่มสุราเพราะชอบจัดเป็นกาเมสุมิจฉาจาร ดื่มสุราเพื่อให้ใจกล้ากระทำทุจริต อธิบายกายกรรมตามพระบาลี แปลความว่าการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดกาเม ทั้งสามอย่างนี้ชื่อว่ากายกรรม เพราะเกิดในกายทวาร คือกายวิญญัติเป็นส่วนมาก คำว่ากายทวารมุ่งหมายเอากายวิญญัติไม่ใช่กายประสาท การเคลื่อนไหวของอิริยาบถต่างๆ ด้วยเท้าด้วยมือเหล่านี้เป็นต้น เป็นสภาพของจิตตชกลาป มีวาโยธาตุเป็นประธาน เกิดขึ้นติดต่อกันเป็นจำนวนมาก วาโยธาตุที่อยู่ในจิตตชกลาปเหล่านั้นทำให้จิตตชกลาปที่เกิดพร้อมกับตน เข่งตึงตั้งมั่น หรือเคลื่อนไหวไปตามความประสงค์ของจิตได้ แต่การเคลื่อนไหวต่างๆนั้นหาได้เป็นไปด้วยอำนาจของวาโยธาตุอย่างเดียวไม่ ต้องอาศัยวิการรูปประกอบด้วยจึงทำให้สำเร็จความเคลื่อนไหวดังใจประสงค์ได้ ถ้าไม่มีวิการรูปแล้ว การเคลื่อนไหวร่างกายที่เป็นไปตามอำนาจของวาโยธาตุอย่างเดียวย่อมไม่ผิดอะไรกับใบไม้ที่ถูกลมพัด ย่อมไม่สำเร็จตามประสงค์ของจิตได้ ฉะนั้นในการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ต้องมีการเคลื่อนไหวกายเกิดขึ้นตามความประสงค์ของจิตจึงเป็นไปด้วยอำนาจจิตตชะวาโยธาตุที่ประกอบด้วยวิการรูป จึงได้ชื่อว่ากายกรรม กายมีความหมายสามอย่างคือ 1.
สสัมภาระกาย
สสัมภาระกายะ
ภารกายะ
ได้แก่ร่างกายที่ประกอบด้วยอวัยวะที่เรียกว่า
โกฏฐาสะ
โกฏฐาสะ 32 อาการมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ปสาทกายะ ได้แก่กายปสาทรูปอันเป็นที่อาศัยเกิดของกายวิญญาณสองดวง
วิญญาณ
3 โจปนกายะ ได้แก่ วิญญัติรูปที่เกิดพร้อมด้วยจิตตช
วายโยธาตุ
วาโยธาตุทำให้การเคลื่อนไหวกายเกิดขึ้น ฉะนั้นกายวิญญัติที่เป็นเหตุให้สำเร็จกายกรรมทั้งสามได้แก่โจปนกายะ แปลความว่า รูปอันใดย่อมกระทำให้อวัยวะใหญ่น้อยมีการเคลื่อนไหว ฉะนั้นชื่อว่าโจปนะได้แก่วิญญัติรูป รูปที่ทำให้อวัยวะใหญ่น้อยมีการเคลื่อนไหวด้วยเป็นกายด้วย รูปนั้นชื่อว่าโจปนะกายะได้แก่กายวิญญัติ กายทวารมีวจนะว่า แปลความว่ากายวิญญัติรูปนั้นแหละเป็นทวาร ชื่อว่ากายทวาร กล่าวคือกายวิญญัติรูปนี้เป็นประตูแห่งการเกิดขึ้นของธรรมทั้งสาม หรือเป็นเหตุให้สำเร็จการกระทำทั้งสาม คือการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ และการประพฤติผิดกาเม ฉะนั้นกายวิญญัติรูปนี้จึงชื่อว่ากายทวาร
ต่อยมบ้วยอ่านหน่อยคอแห้งแล้ว
การดื่มสุราเมรัยอนุโลมเข้าในกาเมสุมิจฉาจารและอกุศลกรรมบทได้ การเสพสุราได้แก่เจตนาที่เป็นเหตุแห่งการดื่มสุรา พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นหนึ่งข้อในศีลโทษของการดื่มสุราไว้ในอังคุตตรบาลีว่า แปลความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การดื่มสุราและน้ำเมาต่างๆนั้น เมื่อดื่มอยู่เสมอๆ ดื่มมากขึ้นและดื่มหลายครั้งเข้า ย่อมสามารถนำไปสู่นิรยภูมิ เปติภูมิ และเดรัจฉานภูมิได้
เอาน้ำมาสาธุ
โทษของการดื่มสุราเมรัยอย่างเบาที่สุดนั้นเมื่อมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ด้วยกุศลกรรมอื่นๆแล้ว ผู้นั้นย่อมเป็นคนบ้า แต่การดื่มสุราเมรัยมิได้จัดเข้าเป็นอกุศลกรรมบถ10โดยตรง ข้อนี้มีอธิบายว่าการดื่มสุราเมรัยนั้น ถ้าผู้ดื่มมิได้กระทำทุจริตกรรม ด้วยกายวาจาหรือใจแต่ประการใด แต่ดื่มเพื่อความพอใจสนุกสนานเท่านั้น ก็สงเคราะห์เข้าอยู่ในข้อกาเมสุมิจฉาจารได้ เพราะความพอใจสนุกสนาน ก็เช่นเดียวกันกับความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม โผฏฐัพพารมณ์อันเป็นด้วยกามคุณอารมณ์นั่นเอง ฉะนั้นผู้ดื่มสุราที่ยังมิได้ทำทุจริตกรรมก็จัดเข้าไว้ในข้อกาเมสุมิจฉาจาร แต่ถ้าดื่มสุราเข้าไปจนเกิดความมึนเมาที่เคยละอายก็ไม่ละอาย ที่เคยกลัวแต่ก็กลับกล้า จนสามารถทำทุจริตกรรมต่างๆได้ด้วยอำนาจของสุรานั้น ถ้าผู้ดื่มสุรากระทำทุจริตในข้อใดก็สงเคราะห์เข้าในอกุศลกรรมบถข้อนั้น เช่นดื่มสุราแล้วฆ่าสัตว์ก็สงเคราะห์เข้าในปาณาติบาต ถ้าลักทรัพย์ก็สงเคราะห์เข้าในอทินนาทาน ถ้าพูดปดก็สงเคราะห์เข้าในมุสาวาท ดังนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงมิได้ทรงแสดงไว้โดยเฉพาะที่ในอกุศลกรรมบถ ท่านพระอานันทเถระแสดงเป็นคาถาไว้ในมูลฎีกาว่า การดื่มสุรานี้อนุโลมเข้าในกาเมสุมิจฉาจาร เพราะมีสภาพเหมือนกับกาเมสุมิจฉาจาร และอนุโลมเข้าในอกุศลกรรมบถด้วย เพราะช่วยอุปการะแก่อกุศลกรรมบถให้สำเร็จลง และในปฏิสัมภิทามรรคฎีกา แปลความว่าการดื่มสุราเป็นเหตุแห่งความเมา ความเมานี้เป็นเหตุแห่งการกระทำอกุศลกรรมบถ การดื่มสุราทำให้สำเร็จกิจสองประการคือปฏิสนธิชนกิจ ได้แก่กิจที่ทำให้เกิดนิรยภูมิ นิกาเมนะคะ
อ้าวหมดแล้ว25ครบแล้วนะ25อวหาระนี่นะ วิธีต่างๆนานาที่เขาจำแนกอรรถกถารวบรวมไว้เนี่ย ถือว่าพิสดารด้วยซ้ำไปนะแต่มันก็มีละเอียดไปอีกนะลักแบบไหนลัก ที่มันละเอียดขึ้นแม้เก็บของหล่นได้เนี่ยก็ยังมีบางที่มันจะมีแยกอย่าง เก็บของหล่นได้จะเป็นของลักได้ยังไงใช่ไหมใจในความรู้สึกเราใช่ไหมในวินัยในนี้เขาบอกว่าลัก เพราะของนั้นมันมีเจ้าของมันครบองค์ห้าของมีเจ้าของ รู้อยู่แก่ใจว่าของมีเจ้าของใช่ไหม มีไถยจิตคิดจะรัก พยายามรักได้ของนั้นมาห้าอย่างนั้นครบเลย มีวิธีเดียวที่จะไม่ใช่เป็นของรักเมื่อเราเก็บของหล่นได้เราก็เก็บไว้แล้วประกาศ ของใครได้เมื่อวานนี้วันพระที่แล้วมาที่วัดได้จากวัดป่าบุญเก้าหน้าวัดป่าบุญเก้าอะไรว่าไปบอกใครมาก็บอกเขาอย่างนี้นะ เจตนาเรา หยิบมาให้เผื่อคนอื่นเอาไปจะไม่ได้คืนก็บอกอย่างนี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยไป ประกาศ1วันผ่านไปก็มีใครมาเอา3วันผ่านไปก็มีใครเอา ปรากฏว่า ปีที่3มา โยมบังก็บอกโอ้ยของฉันหายตั้งแต่3ปีที่แล้วแล้วเนี่ยหล่นอยู่ตรงนี้ ของนั้นก็อยู่กับโยมจิ๋ว ระลึกได้ที่โยมจิ๋วไปครอบครองไว้3ปีเนี่ยก็ยังเป็นของยังไม่ถือว่าลักยังไม่ถือว่าขาดเพราะโยมบางเพิ่งสืบค้นว่าเป็นของ ที่เก็บได้ ถ้าเกิดอยู่ๆโยมที่เก็บได้เนี่ยนะอาจจะเป็นของมีค่า สร้อยคอหรือแหวนตุ้มหูหน้าวัดเนี่ยนะ มันหล่นไปตั้งแต่วันพระที่แล้วโยมจิ๋วก็เก็บไว้ เสร็จแล้วไม่ปิดไว้ไม่บอกใครเลยนะ กลัวเขาจะรู้เอาไปใช้เลยนี่เป็นอทินนาทาน เพราะมีจิตคิดจะละเอาไปไว้เรียบร้อยแต่ถ้าประกาศหาแล้วก็แล้วไป ไม่มีใครมารับเลย ของนั้นก็จะเป็นของโยมจิ๋ว ถ้าเจ้าของคนนั้นเนี่ยทอดอะไรเมื่อไหร่ จะเป็นของโยมจิ๋วทันทีเขาคิดว่าเขาไม่ได้คืนหรอกไม่ได้ไปทวงหรอกจะเป็นของโยมจิ๋ว เป็นผู้เก็บได้ ทั้งที่โยมจิ๋วก็ประกาศหาเจ้าของประกาศหาเจ้าของอยู่แต่เจ้าของเขากลับไปหาดใหญ่ไปเชียงใหม่ไปอินเดียเป็นพม่าไปญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะ เขาคิดว่า หายตั้งแต่วันพระที่เขาไม่ได้คืนหรอกเขาทอดอะไรว่าจะไม่ได้คืนแล้วทรัพย์อันนั้นถึงจะเป็นกรรมสิทธิ์ของโยมที่เก็บได้ อย่างนี้นะ ยังไม่เป็นง่ายๆถ้าโยมบางยังตามแล้วตามอีก3ปี5ปีก็ไปแจ้งความไปถามใครมาก็เห็นของใช่ไหมเมื่อ5ปีที่แล้วแหวนเพชรฉันหล่นไม่รู้หล่นตรงไหนแถวหน้าวัดบุญเก้านี่แหละ ตั้งหลายกะลัดในราคาหลายล้าน มาปีไหนปีไหนโยมบางก็ยังมาถามอยู่นั่นแหละเรื่องแหวนวงนั้นน่ะ แสดงว่า ของไอ้ที่เขาได้ไปยังเป็นของ โยมจิ๋วไปครอบครองยังเป็นของรักอยู่ เพราะโยมนี่ยังหวงอยู่ เขายังไม่ทอดอะไร อันนี้เป็นต้น
คราวนี้เราต้องบอกร่วมกันเลยนะ ถ้าอะไรตกหาย มันไม่ได้คืนแล้ว จะได้ไม่เป็นบาปกับคนเก็บได้
ก็ใจดีไว้ ก็ไม่ยากหรอกถ้าล่วงพลบก็ไม่ต้องจอดรถวิ่งไปเลยเพราะยังไงก็ให้มันเถอะขี้เกียจคนอื่นเขาจะได้เป็นอทินนาทาน
เออประมาณนั้น
ส่วนมากวิจะเบรกไอ้หัวปักหัวปักหัวของกู จะเอาคืนให้ได้ หมาเหมือก็ไล่กันเพื่อนตัว นี่มันละเอียดนะไอ้เรื่องอทินนาทานเนี่ย วินัยพระก็มีข้อนี้แหละที่วินิจฉัยยากที่สุดเพราะมัน อันนี้มันเยอะ มันมีขั้นมีตอนเยอะ คือเพราะมันมีของมีมูลค่ามาเพิ่มด้วยของพระนะ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย ขโมยของแต่ละอย่างนี่ราคามันจะขึ้นลงเช่นทอง ทองนี่ ขโมยตอนของถูกราคาไม่ถึง5มาส่งหรอก นิดเดียวเองแต่พอตอนที่เจ้าของเข้ามาโจทย์ในราคาเพิ่มขึ้นก็เอาราคา ตามนั้นแหละไปแต่ละเมือง
คนก็ขึ้นตามราคา
ใช่ บาปก็คือตามราคา ในตัวอย่างท่านบอกว่า
ตอนนั้นขโมย 5 บาท 4,000
ในเมืองนี้ แต่ว่าเขาเป็นสองเมืองนะ เมือง จันทบุรีกับเมืองแปดริ้ว อาตมาก็ไป เห็นกระบวยเขาในตัวอย่างนะ เป็นเห็นกระบวยอยู่โน่นวัดโน่นโอ้มันสวยอยากได้เลยลักมาเลย ไปลักมากระบวยบ้านนั้นราคามันเป็นร้อยๆมันแพงพอมาบ้านเรามัน3 บาท ราคามันต่างกัน บ้านโน้นบอกว่า เขามาโจทย์ว่าอาจารย์วรพจน์ไปลักกระบวย ขโมยกระบวยตักน้ำเข้ามาเป็นกะลาอย่างดีขัดทาสแลกอย่างดี เป็นปาราชิกเพราะราคาเป็นร้อยๆเป็นพัน อาจารย์วรพจน์ก็บอกว่าอ้าว3 บาทจะเป็นอันนี้ได้ยังไงมันไปถึงไม่เป็นหรอก อย่างนี้จะถือเอาราคาที่นี่ไม่ได้ต้องเอาราคาที่โน่น ว่าที่โน่นราคาเท่าไหร่ ถ้าเกินจำนวนที่จะเป็นปาราชิกก็ต้องปรับตามนั้นอย่างนี้เป็นต้น หรือตอนรับราคามันแพง แต่ตอน ยังไม่รักราคามันถูกเนี่ยมันก็ต้องดูว่ารักช่วงไหนราคาช่วงไหนด้วยมันเอาตามมันมีกาลเวลามาเปรียบของพระนะมันนึกจะหลับซับซ้อน ของบางอย่างมีราคาสำหรับบางคน บางคนก็โอ้แค่กระบวยตักน้ำใครก็จะหวง ไม่กี่ตังค์หรอกทำเองใหม่ก็ได้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่เป็นปาราชิกเพราะมันค่ามันจะลด อยู่ที่ค่าด้วย ต่อเลยเนาะ ต่อกาเมสุมิจฉาจาร ข้อที่3กาเมสุมิจฉาจารเมื่อแยกบทแล้วได้3บทคือกาเมสุมิจฉาและก็จาระกาเมสุการเสพเมถุนมิจฉาแปลว่า ลามกหรือผิด คือบัณฑิตย่อมติเตียน จาระแปลว่าการประพฤติเมื่อรวมกันแล้วเป็นกาเมสุมิจฉาจารแปลความว่าการประพฤติ ลามกในการเสพเมถุนมีวิจารณถาว่าแปลความว่าการประพฤติผิด หรือการกระทำลามกอันบัณฑิตทั้งหลายติเตียนได้ แน่นอนชื่อว่ามิจฉาจาร กาเมสุมิจฉาจาโรกาเมสุมิจฉาจาโร ความว่าการประพฤติผิด คือกระทำลามกอันบัณฑิตทั้งหลาย พึงติเตียนแน่นอน ในการเสพเมถุนชื่อว่ากาเมสุมิจฉาจารอีกในหนึ่ง ความว่าคนทั้งหลาย ย่อมประพฤติผิดในการเสพเมถุน ด้วยธรรมนั้น ฉะนั้นธรรมนั้นเป็นเหตุแห่งการประพฤติผิดในการเสพเมถุน การเสพเมถุนนั้นชื่อว่ากาเมสุมิจฉาจาร ได้แก่เมถุนะเสวนะ เจตนา เมถุนเสวนะเจตนา ที่ประกอบกับโลภชวนะ สามีภรรยาที่ประพฤติผิดที่ประพฤติอยู่ในการเสพเมถุนธรรมต่อกันหาได้เป็นการกระทำที่ลามกอันบัณฑิตทั้งหลาย พึงติเตียน ได้ไม่เพราะเป็นไปตาม กิจธรรมดาของโลกแต่ถ้าชายหรือหญิงที่ประพฤติล่วงกาเมต่อชายหรือหญิงที่ไม่ใช่เป็นสามีหรือภรรยาของตนและชายหรือหญิงนั้นมีผู้พิทักษ์รักษาอยู่ การกระทำของ ชายหรือหญิง ที่ประพฤติอยู่ใน กาเมต่อกัน
เป็นการ
เป็นการกระทำที่ลามกอันบัณฑิต ทั้งหลายพึงติเตียนได้ เพราะมิได้เป็นไปตามธรรมดาของโลก การก้าวล่วงกาเมสุมิจฉาจารนี้ย่อมสำเร็จด้วย กายประโยคะ คือการกระทำ ด้วยกายฝ่ายเดียวมิใช่การกระทำด้วยวาจาหรือใจได้ องค์ประกอบของกาเมสุมิจฉาจาร ประกอบด้วยองค์สี่คืออคมนียวัตถุ มีวัตถุที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง ตัดสมิงเสวนจิตตังมีจิตคิดจะเสพในวัตถุนั้น ประโยโค มีความพยายามเสพเมถุน มัคเคนะมัคคะปฏิปติอธิวาเสสนะอธิวาสนังมีความพอใจในการประกอบมรรคซึ่งกันและกัน เมื่อครบองค์ประกอบทั้งสี่ประการนี้เป็นการก้าวล่วงกรรมบท กาเมสุมิจฉาจารถ้าไม่ครบองค์ทั้งสี่นี้ ก็ไม่สำเร็จเป็นกรรมบท ประโยคะของกาเมสุมิจฉาจารคือความพยายามในการประพฤติ กาเมสุมิจฉาจารมีอยู่ประการเดียวได้แก่สาหัตถิกะประโยคะ คือกระทำด้วยตนเองอย่างเดียว ดังท่านฎีกาจารย์แสดงไว้ว่าความว่าวัตถุที่ไม่ควรเกี่ยวข้องอย่างหนึ่ง หญิงหรือชายมีจิตคิดจะเสพในวัตถุนั้น อย่างหนึ่ง มีความพยายามเสพอย่างหนึ่งมีความพอใจในการประกอบมรรคซึ่งกันและกันอย่างหนึ่งเหล่านี้คือองค์ทั้งสี่ของ กาเมสุมิจฉาจารส่วนประโยคะคือความเพียรพยายามนั้น ได้สาหัตถิกะประโยคะคือการกระทำด้วยตนเองอย่างเดียวแสดงโทษของกาเมสุมิจฉาจาร ที่เป็นมหา สาวัชชะและ อัปปสาวัชชะ เมื่อว่าโดยคุณธรรมและความสมัครใจของผู้ล่วงเกินและผู้ถูกล่วงเกินแล้ว ถ้าเป็นการล่วงเกิน แก่ผู้มีศีลธรรมโดยผู้ถูกล่วงเกิน มิได้ยินยอม พร้อมใจด้วยผู้ล่วงเกินนั้นย่อมมีโทษมากหนักมาก ถ้าเป็นการล่วงเกินแก่ผู้มีศีลธรรม โดยผู้ถูกล่วงเกินมิได้ยินยอม พร้อมใจด้วยผู้ล่วงเกินนั้นย่อมมีโทษเบากว่า ถ้าเป็นการล่วงเกินโดยเบียดเบียนข่มขืนทำร้ายร่างกายด้วยแม้ผู้ถูกเบียดเบียนนั้นจะเป็นผู้ไม่มีคุณธรรม พิเศษอย่างใดก็ตามผู้ล่วงเกินนั้นก็ย่อมมีโทษหนัก เพราะเป็นการบังคับนะถ้าทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกัน ย่อมมีโทษเบา เมื่อว่าโดยฐานะของบุคคล ผู้ล่วงเกินที่เป็นปุถุชน กับอริยบุคคล การล่วงเกินต่อปุถุชนย่อมมีโทษเบากว่าการล่วงเกินต่อพระอริยะ ผู้ถูกล่วงเกินที่เป็นอริยบุคคลด้วยกันการล่วงเกินต่อพระโสดาบันบุคคล ย่อมมีโทษเบากว่าการล่วงเกินต่อพระสกทาคามี สกทาคามีการล่วงเกินต่อพระสกทาคามีย่อมมีโทษเบากว่าล่วงเกินพระอนาคามีการล่วงเกินต่อพระอนาคามีย่อมมีโทษเบากว่า ล่วงเกินพระอรหันต์สำหรับการล่วงเกินทางกาเมสุมิจฉาจารต่อพระอรหันต์นั้นย่อมมีโทษหนักที่สุดเช่นนันทามนพล่วงเกินนางอุบลวรรณาเถรีนี่เป็น พระอรหันต์ย่อมได้รับโทษหนักที่สุดถึงถูกธรณีสูบด้วยอำนาจแห่งทิฏฐธรรมเวไนยกรรมที่เรียนมาแล้วนะและ ให้ไปเกิดในอเวจีนรกเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสด้วย อำนาจอุปปัชชเวไนยกรรมด้วยกาลนาน